เลือกสีรองเท้ายังไงให้เข้ากับสีกางเกง สวัสดีครับ ผมอาจารย์โรเบิร์ต เจ้าของแฟนเพจอาจารย์โรเบิร์ต Men's Styling สำหรับกางเกงสีเทานะครับ สีที่เป็นสี best match นะครับ เข้าได้ดีที่สุด จะเป็นสีอะไรไปดูครับ เป็นสีดำนะครับ สีเบอร์กันดี้ สีน้ำตาลเข้ม สีเทา สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วสีที่พอใช้ได้ล่ะครับ ไปดูครับ จะเป็นสีเขียว สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีขาว สีต้องห้ามมีสีอะไรบ้างนะครับ มีสีเบจ สีส้ม แล้วก็สีแดงนะครับ ถ้าชอบความรู้แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ